สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้พบกับผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยนะครับหลายคนเองมีคำถามว่าคุณจะสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานได้อย่างไรบ้างจะทำไงให้พนักงานมีความสุขครับ มีความรู้สึกว่าอยากจะทุ่มเทแล้วก็อยากจะทำงานให้กับองค์กรอย่างเต็มที่ครับหลายคนเองอาจจะมองว่าการสร้างแรงจูงใจนั้นเป็นเรื่องของการให้ตัวเงินนะครับหรือสวัสดิการหรือสิ่งที่ตอบแทนกับพนักงานไม่ได้ผิดอะไรครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการสร้างแรงจูงใจแต่ก็มีคำถามอีกว่าแล้วมันมีแรงจูงใจอะไรอีกบ้างที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเงินนะครับแล้วเราสามารถที่จะทำให้พนักงานเองเนี่ยทุ่มเทการทำงานให้กับเราได้อย่างไรบ้างวันนี้มาดูกันนะครับว่าการสร้างแรงจูงใจที่ไม่ใช่ตัวเงินมีอะไรบ้างผมสรุปไว้นะครับมีทั้งหมดอยู่11ประการประการที่1ครับก็คือสิ่งแวดล้อม นะครับสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานเองเป็นอย่างไรบ้างสถานที่ทำงานเองนะครับอุณหภูมิเองนะครับสถานที่ทำงานห้องประชุมห้องทำงานนะครับมีความสวยงามอย่างไรตัวนั้นเองเป็นเรื่องของสภาวะแวดล้อมพนักงานหลายคนเองครับเลือกที่จะทำงานในบริษัทที่มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามมีสวนไหมมีที่นั่งพักผ่อนไหมมีสนามกีฬาหรือไม่เพราะฉะนั้นเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารจำเป็นต้องให้ความสำคัญครับ ประการที่2ครับในเรื่องของความสนุกสนานในการทำงานพนักงานหลายคนเองอยากจะทำงานในองค์กรแบบนี้ครับในองค์กรที่ทำงานไปแล้วรู้สึกสนุกสนานตนเองรู้สึกว่ามีสิ่งที่ใหม่ๆเข้ามาสิ่งที่เป็นไงทำให้ตนเองได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมีความสนุกสนานในการทำงานมีเสียงหัวเราะนะครับไม่เครียดนะครับมีความรู้สึกว่าปรารถนาที่อยากจะทำงานในองค์กรแบบนี้ ประการที่3ครับความท้าทายหลายคนเองอยากจะทำงานในองค์กรที่มีความท้าทายทำงานแล้วรู้สึกว่าตนเองนั้นนะครับมีความรู้สึกท้าทายทำงานแล้วได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองอยากทำนั่นคือความท้าทายในการทำงานงานมันยากงานมันลำบากงานมันเป็นไงฮะมีความรู้สึกว่าถ้าตนเองทำได้แล้วตัวเองประสบความสำเร็จ เรื่องที่4ครับก็คือความก้าวหน้าในการทำงานหลายคนเองทำงานเองชอบความก้าวหน้าต้องการความก้าวหน้าทุกคนเองต้องการการเจริญเติบโตอาจจะเป็นความก้าวหน้าทางความคิดก้าวหน้าของผลงานก้าวหน้าในตำแหน่งของการทำงานเพราะฉะนั้นเองเขาอาจจะมองว่าถ้าเขาอยู่ในองค์กรนี้เขาจะทำงานแล้วเขามีความก้าวหน้าอย่างไรนะครับมีการเติบโตในองค์กรอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เขาพิจารณาครับ ข้อที่5ครับเขาทำงานแล้วมีความสุขไหมมีเพื่อนร่วมงานที่ดีไหมมีสิ่งแวดล้อมที่เป็นเพื่อนช่วยเหลือกันสนับสนุนไหมหรือมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเพราะฉะนั้นเองแรงจูงใจที่ไม่ใช่ตัวเงินก็คือเรื่องของความสุขในการทำงานถ้าเราสร้างสิ่งแวดล้อมให้มีการช่วยเหลือกันให้มีการทำงานเป็นทีมกันให้มีเขาเรียกว่าสนับสนุนทางความคิดสนับสนุนทางการกระทำซึ่งกันและกันพนักงานมีความสุขก็อยากจะทำงานในองค์กรแบบนี้ ข้อที่ 6 ครับได้การยอมรับหรือไม่ผลงานที่พนักงานทำออกไปผลงานที่น้องๆเขาทำออกไปเขาได้รับการยอมรับไหมการยอมรับจากองค์กรการยอมรับจากผู้บริหารได้รับการยอมรับอย่างไร ไม่ใช่ว่าผลงานที่เขาทำถูกขจัดออกถูกรีเจ็คออกไม่ได้รับการยอมรับเพราะฉะนั้นเองนะครับถ้าเขาได้รับการยอมรับเขาจะมีความรู้สึกว่าอยากทำงานในองค์กรเช่นนี้ ข้อที่ 7 ครับเขามีเป้าหมายในการทำงานชัดเจนไหมถ้าองค์กรบางองค์กรมีเป้าหมายในการทำงานชัดเจนเขาก็จะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการทำงานบางองค์กรมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช้าเปลี่ยนเย็นเปลี่ยนบางครั้งเปลี่ยนทุกชั่วโมงบางครั้งเปลี่ยนทุกครึ่งปีบางครั้งเปลี่ยนทุก3เดือนบางครั้งเปลี่ยนทุกเดือนการเปลี่ยนแปลงทำให้เป้าหมายไม่ชัดเมื่อมีการเป้าหมายไม่ชัดการทำงานก็จะเป็นไงฮะมีการปรับเปลี่ยนเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำในองค์กรแบบนี้เพราะฉะนั้นเองพนักงานบางคนอยากทำงานในองค์กรที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ข้อที่8ครับหน้าที่ความรับผิดชอบพนักงานหลายคนเองมีเขาเรียกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบ เขาชอบที่จะมีความรับผิดชอบมีหน้าที่มีบทบาทหลายคนไม่ต้องการออกจากบริษัทนี้เพราะอะไรครับเพราะภาระหน้าที่ของตนเองยังทำไม่ครบเพราะฉะนั้นเองภาระหน้าที่ของตนเองนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญการมอบหมายภาระหน้าที่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่หัวหน้างานจะให้กับพนักงาน ข้อที่9ครับความภาคภูมิใจเคยไหมฮะเคยตั้งคำถามไหมว่าถ้าตนเองทำงานในบริษัทแบบนี้ตนเองมีความภาคภูมิใจถามว่าทำไมทำงานที่นี่ล่ะทำไมทำงานบริษัทนี้อ๋อสาเหตุที่ทำงานบริษัทนี้เพราะตนเองรู้สึกภาคภูมิใจภาคภูมิใจในงานภาคภูมิใจในองค์กรภาคภูมิใจในภาพลักษณ์ขององค์กรที่มีอยู่เพราะในถ้าเราสร้างความภาคภูมิใจการตระหนักรู้การรักองค์กรก็จะทำให้พนักงานอยากทำงานให้กับเรา ข้อที่10ครับก็คือเงื่อนไขในการทำงานการทำงานบางอย่างนะฮะงานมันจะยากงานจะลำบากงานที่จะเป็นไงประสบความสำเร็จได้ไม่ง่ายนักแต่ถ้าเกิดเขามีเงื่อนไขในการทำงานถ้าเขาทำแบบนี้เขาจะได้อะไรเขาทำแบบนี้เขาจะมีเป้าหมายอย่างไรเขาทำแบบนี้เขาจะเจริญเติบโตอย่างไรนี่คือเงื่อนไขในการทำงานเขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าเขาได้เงื่อนไขแบบนี้เขาอยากทำ นะครับเขาอาจจะเป็นมืออาชีพในการที่อยากจะทำงานโดยที่ภายใต้เงื่อนไขสุดท้ายครับข้อที่11ก็คือการที่เขาได้ทำงานกับผู้นำที่ดีเขาชอบหัวหน้าเขาเขาอยากอยู่ในองค์กรนี้เพราะอะไรครับเพราะหัวหน้าเขาสนับสนุนเขาหัวหน้าเขาอบอุ่นหัวหน้าเขาดูแลเขาหัวหน้าให้ความช่วยเหลือต่างๆนะครับอันนั้นคืออีกประเด็นหนึ่งที่พนักงานหลายคนให้ความสำคัญเขาอาจจะมีความสุขงานอาจจะไม่ดีสิ่งแวดล้อมไม่ชอบนะครับ เงินเดือนไม่มากแต่เขามีความสุขที่ได้ทำงานกับหัวหน้าคนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเองนั่นคือ11ข้อในการสร้างแรงจูงใจที่ไม่ใช่ตัวเงินเคยถามตนเองหรือไม่ครับว่าเราทำงานให้กับเราสร้างพนักงานเราสร้างกับองค์กรด้วยข้อใดบ้างนอกเหนือจากเรื่องตัวเงินกลับไปศึกษาดูนะครับว่าใน11ข้อนั้นเองคุณให้พนักงานข้อไหนบ้างและสิ่งใดที่คุณอยากจะให้พนักงาน มากเพิ่มมากขึ้นนั่นคือแรงจูงใจที่ไม่ใช่ตัวเงินครับวันนี้ผมลาไปก่อนดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยสวัสดีครับ